ชีวิตก็มีการมีขึ้นมีลง FC นะ สุดท้ายก็ นะ คนที่จะ อยู่กับเราได้ก็คือ มันก็ต้องมีความดีซึ่งกันและกันนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้อยทีถ้อยอาศัยก็อยู่ด้วยกันได้ แต่วันใดวันหนึ่งคอมเมนต์กันขึ้นมานี่ก็อยู่กันไม่ได้หรอกต่างคนต่างแยกนะแยกย้ายจากกันไป อยู่ไม่ได้หรอกถ้ายิ่งไปหวัง ผลประโยชน์อยู่ด้วยกันแล้วหวังผลประโยชน์ต่อกันเนี่ยโอ้โหไปไม่ได้เลยคราวนี้อยู่กันไม่ได้เลยต่างคนต่างแยกนะครับต่างคนต่างไป มีหลายคนนะครับสัจจะก็ไม่มีสัจจะนะครับ สัจจะไม่มีในหมู่โจรอีกต่างหาก แยกสิครับจะอยู่ได้ยังไง เสียที่สุดนะครับบอกตรงๆว่าอยู่ที่นี่นะ มาอยู่ที่นี่นี่โอ้โหมีแต่ความเสียนะครับบอกตรงว่า ใหม่ๆเราไม่รู้ราคาเป็นใครเนาะ เราก็คิดว่าเขาดีกันทั้งนั้นแหละที่มาด้วยกันดี ใหม่ๆมันดูเข้าใจแต่พออยู่นานๆเราเริ่มมองเห็นเล่ห์เหลี่ยมเลยว่าแม่งมีเล่นเหลี่ยมนี่หว่า เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยม สวัสดีคุณแดงนะครับมากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับ เล่ห์เหลี่ยมก็มานะครับ เล่ นิสัยก็มีนะครับก็เห็นกันนะครับ สรุปแล้วนี่ จะหาความดีคงยาก ก็อยู่ใครอยู่บ้านนะดีแล้ว FC นะบอกได้เลยว่าแยกกันอยู่ รวมกันแล้วก็ตายเหมือนกันน่ะ <laughs> ถ้าแยกอยู่ละ รวมกันเราตายหมู่อ่ะว่ากันอย่างนั้นเหมือนกับตึกถล่มอ่ะรวมกันเราตายหมู่เลยเห็นไหม ถ้าดวงดีก็รอดกันไปนะถ้าดวงไม่ดีก็เป็นอย่างนั้นแหละตุย รวมกันเราตายหมู่ละแล้วถ้าแยกกันอยู่ล่ะก็ตายทีละคนเหมือนกัน ตุยกันไปนะครับ ก็ว่ากันไป FC นะครับ วันนี้ก็ เรื่องราวนะครับ เราทำอะไรแล้ว ไม่มีเลยนะครับว่ามันจะไม่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญนะครับ การทำนู่นทำนี่ดูเหมือนจะผิดไปหมดนะครับ ก็อ้างว่า เอ้ยเขาไม่เคยฟักทุนเลย ไม่เคยออกทุนนู่นนั่นน่ะ คือแอดไปเนี่ยแอดก็ออกกันทุกคนนะแอดแต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะเราไม่ได้มีตังค์เยอะใช่ไหมแล้วก็ช่วยใส่ซองใส่อะไรช่วยกันตลอดเลย ไม่เคยฟักอย่างเดียวไม่เคยได้ ไปเอาเงินใครมาไม่เคยผ่านมือใครหรือ เงินมาผ่านมือแอดก็ไม่มี อยากจะทำบุญเราทำเอง ก็เป็นอย่างนั้นทุกคนก็จะออกกันยังไงช่วยกันออกคนละ100 200 300ก็ว่ากันไป ตามศรัทธา เห็นไหม มันต้องเป็นแบบนั้นคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่จิตใจเรารู้ตัวเราเองเรารู้ดีนะครับ ว่ายังไง ไอ้เงินแค่นี้มันไม่พอโกงอ่ะจริงๆแอดว่านะ แล้วก็มีบางคนเขาบอกว่า ทำงานที่นู่นอ่ะ ไม่ได้เงินนะครับมีคนเดียวที่ได้เงินเขาบอกว่าช่างตั้มได้เงินเขาว่าอย่างนั้น แอดก็งงเหมือนกันนะ เฮ้ยเขาได้เงินเหรอเพราะว่าเขามาพูดกับแอดเขาบอกว่าเขาไม่ได้เงินนะ เขาก็ไปช่วยอย่างนั้นแหละ คืออาจแม่ FC อาจจะ ให้ไปช่วยเขาหน่อยนะ เพราะว่าเขาช่วยก็เพราะเขามีบุญคุณแค่นั้นเองเขาก็เลยต้องไปช่วยนะครับ บางทีบางช่วงที่เขาไม่มีงานเขาก็ไปช่วย แต่ช่วงไหนเขามีงานเขาก็ไม่ไป ไม่ใช่ว่าระยะเนี้ย มีงานหรือไม่มีงานเขาก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่อันนี้งานเขาก็มีอยู่ หนึ่ง จริงๆเขาต้องเอางานเขาก่อนงานเขามันต้องสำคัญถูกไหมเพราะว่างานเขาเลี้ยงทั้งครอบครัวไง ถ้าไม่มีตังค์ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงครอบครัวถูกไหม ลูกเขาก็มีพ่อเขายังต้องดูแลอีก เขาก็ต้องดิ้นรนแล้วค่าใช้จ่ายเขา เยอะแยะเลย เดือนหลายหมื่นนะถ้าเขา เอาไปทำอย่างนั้นเราไม่ได้ตังค์ FC ลองคิดดูสิ มันจะเอาไหนมาใช้หนี้เขาล่ะ เขาก็ต้องไปทางนี้ก่อนนะครับถ้าเขาว่างเขาอาจจะไปแต่ส่วนมากนะ คนที่เขามีกิจการเนี่ย นะ เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนานๆนะปลีกตัวไปบ้างอะไรบ้าง ถามว่าแต่ก่อนทำเห็นไหมแต่ก่อนเขาไม่มีงานเขาก็ทุ่มตรงนี้เต็มที่เลยทำทุกอย่างทำเต็มที่เลย ลุยกันเต็มที่ ช่วยได้ช่วยกันเห็นไหม เขาเคยหนีไหมไม่มี แอดเคยถามเขาแล้วเขาได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เลย ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรหรอกถ้ากินนะได้อยู่ค่าเสมอกิน แล้วก็เห็นเขาเห็นคุณงามความดีอ่ะ แม่ FC เขาก็ซื้อสร้อยให้เห็นไหม เขาก็ซื้อสร้อยตอนวันเกิด เมื่อเขาไปตัดเค้กที่ อะไรนะบ้านไอ้ กาแฟกกอก ตอนนั้นที่เขาไป งานวันเกิดนะ แม่ FC เขาก็ซื้อสร้อยให้ เป็นของฝันแบบว่าถือว่าทุ่มเทเต็มที่ไงทำเต็มที่ไงแต่ถามว่าได้เงินไหมไม่ได้เลยไม่ได้มีเป็นเงินเป็นอะไรไม่ได้ เพราะว่าเงินเนี่ยเวลาเขาซื้อของเขาก็โอนเข้า โอนเข้าไอ้นี่เลยนะครับ โอนเข้าไอ้พัสดุเลยไอ้ วัสดุอะ ร้านก่อสร้างเลยโอนเข้าไปเลยแล้วคุณก็ไปเอาของอย่างเดียว แค่นั้นเลย คือไม่ใช่เอาเงินมากองไว้อยู่กับตัวเองแล้วก็ค่อยไปทยอยซื้อไม่ใช่เลยคนละอย่างไม่ใช่ไม่ได้จับตังเลย มีหน้าที่คือสั่งลูกน้องทำงาน แล้วแม่ๆเขาอาจจะจ้างลูกน้องแค่นั้นแหละ ไม่มีอย่างอื่นนะครับ FC ดูมาแล้วก็ไม่ได้มีอะไร เรารู้นะครับอะไรที่ได้ไม่ได้ตรงไหนเนี่ยแอดไม่เป็นคนที่พูดตรงๆนะ แต่ว่าสร้างบ้านอ่ะ ที่สร้างบ้านกันน่ะ ไอ้ทางแม่ๆเขาช่วยทางนั้นหลายๆคนที่เขาช่วยแล้วสร้างเป็นแถวเป็นห้องแถวเป็นอะไรเนี่ยก็แม่ๆเขาก็ช่วยสร้างให้เพราะว่ามันไม่มีที่อยู่ จำเป็นต้องสร้างเขาก็สร้างให้ สร้างเสร็จก็ไปอยู่กันสิ สบายๆ แล้วเขาก็มีสัญญากันบอกว่าถ้าสร้างเสร็จถ้าคุณออกไปก็ไปได้เลยนะคือ อันเนี้ย ไม่ต้องเอาไปไหน อยู่ที่นี่ก็อยู่อย่างนั้นเลย แต่เขาสร้างให้ฟรี คุณก็อยู่ไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาก็โอเค คนที่มาอยู่อ่ะ YouTube ที่มาอยู่เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็โอเคอยู่ได้เขาแม่ก็สร้างให้ แต่คุณก็เสียค่าน้ำค่าไฟเอา ข้าวชาที่เอามันก็300-400หรือไงประมาณนี้คงไม่เยอะ ก็อยู่กันไปอยู่เท่าที่อยู่อยู่เท่าที่อยู่ได้ อยู่หลังจากนั้นก็ไปก็ไปเลย ก็ขนเอาแต่เฟอร์นิเจอร์ไปอย่างเดียวที่นอนไปแค่นั้นแหละ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะ FC ไม่เห็นมีแต่ว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยแม่ๆเขาก็ซื้อให้เฟอร์นิเจอร์พวกตู้พวก เตียงอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟูกเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ซื้อให้อยู่อันนั้นน่ะ นอกอื่นก็ไม่มีบางคนเขาว่า อันไหนที่ดักหน่อยก็ จะทำให้เป็นห้องเลยเป็นบ้านเป็นหลังของใครของมันก็มี บางคนเขาก็ได้แม่ FC ดีเนาะเขาก็ลงทุนทุ่มให้เป็นหลังๆเลยก็มี บางคนก็ มีงบไม่เยอะก็ทำห้องแถวเรียงไปแล้วกันเหมือน ก่อสร้าง เหมือนแรงงานก่อสร้าง ก็เป็นห้องแถวเรียงไปเลย ติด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 กันไป เป็นสังกะสีนะครับ กาว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ดีกว่าไปกางเต็นท์ไหมล่ะ ถ้ากางเต็นท์ก็มันก็จะลำบากใช่ไหมล่ะเวลาหน้าฝนแต่นี่สบายครับ ก็อยู่ได้อะมีเตียงมีทุกอย่างครบแต่ห้องมันก็ติดกันนะ ติดกันไป ก็ตามนั้นนะครับ สบายสบาย FC เห็นไหม ก็ เรื่องราวนะครับ FC ในนี้แอดจะรู้นะครับ แอดจะเพราะเราอยู่ด้วยกันมาไม่รู้ก็แปลกนะครับนั่งคุยกันทุกวัน ตื้นลึกหนาบางก็ต้องรู้กันนะครับ ออกไม่ออกเป็นยังไงใครเป็นแบบไหนยังไงเนี่ยเราก็ต้องรู้ แต่บางทีเราก็ไม่ค่อยพูดหรอก เพราะส่วนมากเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เรื่องส่วนรวม ถ้ามีปัญหามีประเด็นก็ต้องว่ากัน อันไหนไม่ดีไม่ถูกเราก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับ ถ้าดีก็เชิญชื่นชมอ่ะถ้าดีก็ชื่นชมเลย นี่แหละ FC นะ ว่ากันไปนะครับ ก็ มันก็คงได้เวลาแหละล่ะ FC นะครับถ้าอยู่กันนานๆไปนานๆไปก็ แต่ละคนก็แตกแยกย้ายกันไปนะ ไปทำมาหากิน เพราะตอนมาก็ยังมาคนละครั้งเลย FC มาทีละคนสองคนไม่ได้มาพร้อมกันนะ <coughs> ตอนมา มากันทีละคนสองคน แต่ตอนไปก็ค่อยๆไปทีละคนสองคนนะ FC <laughs> แยกกันไปทีละคนสองคนหายกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ กลับมาสู่สภาพปกติ ถ้าจริงๆนะถ้าให้พูดจริงๆก็คือว่า ไม่อยากจะให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเลยอะนะ ให้อยู่แบบปกติเลย ให้กวางน้อยยังอยู่เหมือนเดิม เรื่องราวก็จะไม่เกิดขึ้นเลย แอดนี่แอดจะชอบใจมากเลยถ้าเรื่องแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวบ้านเขาจะได้ไม่ผิดใจกันไม่ไอ้นี่ไง เขาจะได้สามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเห็นไหม ไม่ด่ากันไม่อะไรกันเพราะว่าแต่ก่อนเขาไม่ได้ด่ากันอยู่แล้วไอ้สิ อยู่กันแบบ เงียบๆอยู่กันแบบธรรมดาเลย ตามภาษาชาวบ้านเลย ถ้าเรื่องราวนี้ไม่เกิดขึ้นไม่มีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปได้อาจจะเปลี่ยนหมดใหม่หมดเลย คือไม่ต้องให้มีเรื่องอะไรขึ้นมาเลยที่นี่ก็จะกลับสู่สภาพปกติก็คือ ตามหากินตามภาษาชาวบ้าน ยังไงก็อยู่อย่างนั้น FC แอดก็ชอบเลย แอดอาจจะไม่ได้มาอยู่แถวนี้ก็ได้นะอาจจะไปทางอื่น วิถีทางอาจจะเดินไปทางอื่นก็ได้เห็นไหม แบบไปแบบชิวๆไม่ต้องรู้ต้องเห็นเรื่องราวอะไรต่างๆ ไม่ต้องไปวัดใจใครทั้งนั้นนะครับ ใครที่ไม่รู้ละ <coughs> มันก็จะไม่รู้จักกันเลยอ่ะพูดง่ายๆอาจจะไปทำงานอย่างอื่นก็ได้นะ อาจจะ ไปเจอกันด้วยวิธีอื่นแต่อันนี้มันก็อย่างว่าแหละ FC ก็มันเกิดไปแล้วเนาะ มันเกิดขึ้นไปแล้ว เราก็ต้องรับสภาพมันให้ได้ แต่หลายคนเขาก็ไม่อยากจะกลับไปนะแอดว่าหลายคนไม่อยากจะกลับไปหรอก ไม่อยากจะกลับไปลำบากเหมือนเดิม จริงๆนะ บางคนเขาก็มั่งมีสีสุขบางคนเขาก็ร่ำรวยไปก็มี บางคนก็ประสบความสำเร็จไปก็เยอะ แต่ถ้าไม่มีเรื่องราวนี้ช่วงโควิดเนี่ยก็ลองคิดดูก็แล้วกัน FC ใครที่เซฟมากที่สุดก็คือจะอยู่ได้ดีที่สุดก็คือเก็บตัวเก็บ เงินไว้นะครับ มันก็จะอยู่ได้ อยู่ได้แน่นอน <coughs> แต่ปัจจุบันนี้มันยากแล้วนะครับมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วไง ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับแล้วก็ นิสัยคนที่เราไม่เคยเจอเราก็ได้เห็นได้เจอหมด <coughs> คนที่ความรัก มีความรักจิตใจความรัก จริงความรักปลอมนะครับ เยอะแยะนะครับจริงบ้างปลอมบ้างนะครับ สลับกันไป ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างโอ้โหเป็นไง FC นะ ชัดเจนไหม ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์ให้ด้วย คุณทองดีนะคุณชนรงค์นะครับคุณปัญญานะครับ ทักทายกัน คุณนิพาพรนะครับคุณหนูแดงนะครับสวัสดีคุณโมบายด้วยนะครับ <coughs> ชัดเจนนะ ก็ว่ากันไปนะครับ